Honda Jazz จอ Android ตรงรุ่น Honda Jazz นะครับ เป็น Android Version 10 ล่าสุดของปี 2021 นะครับ RAM 4 64 นะครับ จอ IPS นะครับ ความคมชัดได้สูงสุดถึง 4K นะครับ แต่ส่วนมากหนังที่มันส่งมาในประเทศไทยตอนนี้ได้แค่ 2K นะครับ แต่ว่าสเปคมันรองรับสูงสุดได้ 4K ถ้าหนังมันส่งมา 4K มันก็ได้ 4K นะครับ เล่น Netflix ได้นะครับ แอปต่างๆก็มี นะครับ มี Google Chrome ให้นะครับ มี YouTube ให้ มี Look TV นะครับ Look TV ก็คือดูทีวีดิจิตอลนะครับ ใช้ Wi-Fi Hotspot จากโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ แชร์ Wi-Fi เข้าไปนะครับ แล้วก็ จับคู่กันก็ดูทีวีดิจิตอลได้เลยนะครับ
คุณผู้ชมจากกรณีที่สูญเสียนะคะทำร้ายร่างกายถูก
ทัชสกรีนไวมากครับไม่มีหน่วงนะครับ เพราะมันเป็น RAM 4 64 นะครับ
ฟิลิปปินส์กลางแมนฮัตตันในนครนิวยอร์ก
สังเกตความลื่นไหลของการ
แตก
ทัชสกรีนนะครับ
ล่าสุดนี้รวบตัวได้แล้วค่ะ
ไวสุดๆนะครับ RAM 4 แท้ๆนะครับ
น่าตก
ที่สำคัญเป็น Android Version 10 นะครับ
การกักตัว
เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ออกมาในปี 2021 นะครับ
ไม่ให้ ที่ ไทยก่อนใช้รถ
จะเปลี่ยนแอปก็กดบ้านนะครับ สังเกตการทัชสกรีนของมันนะครับ มันจะไว นะครับเนี่ย YouTube นะครับ กดปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไวจริงครับ ลื่นด้วยครับ จอใหญ่ 10 นิ้วนะครับสำหรับ Honda Jazz เรามีทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Honda Jazz ปี 2008 Honda Jazz ปีล่าสุด Honda Jazz ก็แค่สอบถามมานะครับ เรามีหมดนะครับ
ที่อื่นก็ธรรมดาธรรมดาคุณครับเพลง
นี่ผมจะลองดูนะครับว่ามันทำ อย่างนี้ได้นะครับ มันสามารถนะครับ มันสามารถ ทำสองหน้าจอได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเอาสองหน้าจอแบบไหนนะครับ สักครู่เดี๋ยวลองใหม่นะ